สวัสดีครับวันนี้อเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมติดชุดไฟนะครับ ที่อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยครับผมนี่ช่างโนดกำลังเก็บรายละเอียดครับ อันนี้แป๊ดแท่งครับผม นี่ครับกับทีมงานนะครับ ครับวันนี้มากัน5 คนครับผม นี่นะครับ
ใส่เว้ย
ไปอยู่ข้างในครับ
ใส่เว้ย
นี่นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ 6.2 กิโลวัตต์นะครับ 6,200 วัตต์ครับผม แบตของหัวเว่ยนะครับ 100 แอมป์นะครับผม นี่นะครับก็ตู้ combiner แล้วก็มีตู้อันนี้ครับ อันนี้เพิ่งเดินไว้แล้วนะครับ เป็นหลอดไฟ นะครับผม อันนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ มีค่าตั้งยังไงพร้อมเรียบร้อย เป็นบ้านดินนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0807281044 อเน็กโซลาร์เซลล์ครับผม นี่ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม